เมื่อวานนี่ใครเติมน้ำมันเบนซินไปแก๊สโซฮอล์ดีใจด้วย แต่เช้านี้บอกเอ้าไม่รู้เลยลูกนี้เติมแต่เมื่อวานรู้อะไรไม่สู้รู้งี้ใช่ไหมวันนี้ตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมาน้ำมันขึ้นราคาอีกแล้วพูดจะพูดไปน้ำตาจะไหลคุณผู้ชมดูสิครับบนสุดของเบนซินราคาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่สิบหกจุดเจ็ดหก
สี่สิบหกบาทเจ็ดสิบหกสตางค์
อืม
มันจะลิตรละห้าสิบบาทไหม
โอ้โฮ
มันจะมีแบบว่าสองลิตรร้อยป่ะเป็นไปได้ไหมอ่ะไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยเพราะว่าราคาน้ำมันที่แพงขึ้นต่อให้ไม่ใช่ดีเซลก็เหอะเบนซินก็ถือว่าเป็นต้นทุนเป็นเงินในกระเป๋าตังค์ที่ต้องควักเพิ่มขึ้น
ครับ
ต้องควักมากขึ้นหลายคนบอกว่าเมื่อก่อนเติมน้ำมันเนี่ยพันต้นๆหรือพันกลางๆ
อืม
ตอนนี้ สองพัน เข้าไปแล้วอ่ะมันแพงจริงๆก็เมื่อเช้าปรับตีห้านะครับเบนซินกับกลุ่มแก๊สโซฮอล์ส่วนดีเซลเหมือนเดิมทีนี้เรื่องของราคาพลังงานที่มันปรับแพงขึ้นแบบนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ประชุมคอรอมอเสร็จสิ้นนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องของราคาน้ำมันพูดถึงเรื่องของพลังงานด้วยนะอ่ะคุณผู้ชมฟังเดี๋ยวเปิดเสียงดังๆหน่อยนายกพูดยังไงนะ
ก็ขอความร่วมมือพวกเราให้ช่วยกันเรื่องแรกที่เราควรจะช่วยกันได้นะโดยที่ก่อนที่เราจะช่วยคือการใช้พลังงานอย่างประหยัดได้ไหมนะเปิดปิดไฟเรื่องของการขับใช้รถยนต์ผมไม่ได้ห้ามใช้นะใครใช้ได้ก็ใช้ใครที่ไม่จำเป็นก็ลดลงนะแอร์เออล้างแอร์ที่บ้านซะหน่อยใช่ไหมปิดไฟอืมเปิดปิดไฟเป็นเวลาอะไรสักหน่อยนึงนะการทำงานก็ใช้การทำงานทางวิดีโอบ้างอะไรทำนองเนี้ย work from home บ้างอะไรบ้างอันนี้คือมาตรการช่วยตัวเองนะเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายของตัวเองลงผมขอได้แค่นั้นนะ
อ่าเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีก็ให้ให้คำแนะนำว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เพื่อช่วยประหยัดพลังงานแต่ปรากฏว่าแหมมีชาวเน็ตเขาแซวเขาแซวนายกเรื่องของการใช้รถ
ครับ
เขาแซวด้วยคลิปนี้นี่ขบวนรถนำของนายกเขาก็แซวว่าอุ๊ยทำไมมันมีหลายคัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแซวหยอกๆอาจจะแบบยังไงอ่ะให้เหลือแค่คันเดียว
เออ
หรือว่าตั้งคำถามด้วยซ้ำว่ารถของนายกเนี่ยประหยัดพลังงานมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าในยุคนี้ก็จะมีรถที่เป็นไฮบริดหรือว่าเป็น
ครับ
อี วี ใช่ไหมใช้พลังงานไฟฟ้าไม่ใช้น้ำมันมีอีกสักภาพหนึ่งครับเป็นภาพเมื่อวานนี้เป็นงานเลี้ยงอาหารค่ำนายกไปร่วมมีบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมาที่สโมสรราชพฤกษ์เอาเป็นว่าบรรยากาศเนี่ยชื่นมื่นเลยนะครับเพราะว่ามากันแทบจะหมดอ่ะทีนี้ถามว่าคุยอะไรกันบ้างแลกเปลี่ยนเรื่องปัญหาอุปสรรคในการทำงานที่สำคัญโอ้โหคุณผู้ชมดูภาพนี้นี่คือบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย
เออ
big name ทั้งนั้นเลยเป็น key man คนสำคัญของรัฐบาลทั้งนั้นเลยคุยกันว่าทำยังไงกอดคอจะได้อยู่กันครบเทอม
ครับ
อ่าแล้วก็คุยกันเรื่องของน้ำมันเรื่องของราคาแพงโน่นนั่นนี่หลังจากจบงานเลี้ยงนายกออกมาพร้อมกับพลเอกประวิตรลุงตู่กับลุงป้อมเนี่ยออกมามีคุณอนุทินด้วยมีคุณอนุพงศ์ด้วย
อืม
มากันหมดนี่นี่นี่ประคองกันแบบนี้โอ้นี่
โอบไหล่กอดคอ
พี่เลิฟน้องรักอ่าก็ยังให้เห็นว่ายังรักกันดียังชื่นมื่นกันดีเนี่ยเดินออกมาส่งนะครับ
ครับ
หลังจากที่ส่งพลเอกประวิตรขึ้นรถเรียบร้อยออกจากสโมสรราชพฤกษ์แล้วก็นายกก็กลับบ้านครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ